ผู้ชมทุกท่านกันอีกแล้วครับพบกับผมก้อง SLOTHTY นะฮะอยู่ในเกม Mount Your Friends นะครับหรือภูเขาเพื่อนมึงนะฮะสั้นๆก็เขาเพื่อนมึงนั่นแหละครับ ก็เป็นเกมแนว แนวไหนดีวะ จะเรียกว่าแนวอะไรแนวเอ่อ indies ไหมมันก็ indies แหละ นะแล้วก็เป็น อย่างที่เขาบอกมันคือแนวมันคือเกม A Simulated Spotlight Experience เอ่ออะไรเขาเรียกว่าอะไรวะการจำลองประสบการณ์คอกีฬาวะ Spotlight คืออะไรวะคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะใครถ้าใครรู้ก็รบกวนคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมเอาล่ะก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ที่ <laughs> ที่ค่อนข้างจะแปลกประหลาดนะดูจากเออลักษณะตัวละครเนี่ยดูอะไรมันหมุนติ้วๆวะน่ะนั่นมันแหนมตุ้มจิ๋วใช่ไหมแหนมตุ้มจิ๋วใช่ไหม โอเคก็เกมนี้เป็นเกมที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับผมนี่ Play Online หรือไม่ก็เอ่ออันนี้นี่ multiplayer Mode ผมไม่แน่ใจนะว่าอันนี้มันแบบเล่นกับเพื่อนหรือเปล่าหรือว่าเล่นในคอมเครื่องเดียวกันผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับผมเพราะผมเพิ่งซื้อมานะครับในช่วงลดราคาของ Steam นะครับเหลือยี่สิบห้าบาทแค่นั้นเอง นับว่าถูกไหมก็มันก็ถูกแหละนะสำหรับเกม แบบเนี้ย <laughs> แบบเนี้ยโอเคเราจะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ก็เกมนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ก็หลักๆก็คือการ เอ่อทำลายสถิตินะฮะปีนให้สูงที่สุดก็พอนะครับผมแต่การปีนไม่ใช่การปีนธรรมดาครับผมเป็นการต่อตัวขึ้นไป นะครับผมอ่ะต่อตัวยังไงอยากรู้ใช่ไหมล่ะป่ะเราไปชมกันเลยดีกว่า เออเฮียแล้วเออกูต้องอะไรดี basic climb นะโอเคการปีนแบบ basic นะฮะ ก็ผมมาประเดิมก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับเพื่อนที่จะมาเล่นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะชวนมาหรือเปล่านะครับผมแต่มาแล้วไอ้เหี้ย <laughs> โอเคก็ เกมนี้นะครับรองรับระบบการเล่นด้วยจอยด้วยนะครับผมเนี่ยตอนนี้ผมก็ใช้จอย Xbox ในการเล่นอยู่นะฮะ โอเค เราจะเริ่มกันเลยดีไหม และอะไรมันห้อยอยู่ตรงนั้น <laughs> เหี้ยกูจะโดนกูจะบินไหมเนี่ยโอเค ก็ผมก็ศึกษาวิธีการเล่นมาอยู่นิดหน่อยนะฮะก็ โอเค เราจะไปพร้อมกันเลยนะครับผม Climb your goat นะฮะปีนแกะขึ้นไปเอ้ยแพะดีว่า goat โอเค ก็การกดเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออ การกดปุ่มตามไอ้เนี่ยตามอวัยวะนะฮะจะเป็นการเพื่อเป็นการปล่อยจากบางสิ่งบางอย่างนะครับผมซึ่งปกติเนี่ยมันจะจับให้โดยอัตโนมัติพอการจับเนี่ยการจับมันจะเป็นสีเขียวอย่างที่เห็นใช่ไหมเห็นปะเออเห็นเป็นมันเป็นสีเขียวใช่ไหมส่วนที่ไม่ได้จับจะเป็นสีขาวเหมือนตัว A นะครับผมโอเคผมจะปล่อย B และ Y นะฮะ กูควรจะปล่อยอะไรก่อนดีวะปล่อย B อะแล้วก็ปล่อย Y โอเค โอเคเชียร์ปล่อย Y อีกรอบโอเคแล้วก็กดอ่า จากนั้นมันจะเป็นการ stop เพื่อเป็นการเอ่อให้มีคนมาปีนต่อนะฮะผม โอเค เราจะปีนไปด้วยกันนะ X X กับ Y ใช่ไหมไอเชี่ยเหลือแต่ Y โอเค ถอด Y เหลือ B ชิบหายแล้ว โอเค เหลือเหลือ X กับ Y อีกแล้วเหรอ X กับ Y ถอด X ถอด Y ไป โอเค เริ่มมาเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ยัง เราจะยังไม่หยุดนะฮะ เราจะปีนต่อ โอเค โอเค ชู ชูมือไว้ ชูมือไว้ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนโอเค อย่างนั้นแหละ ไปต่อเลยท่านผู้ชม แม่สีขาวกกนอะไรมันห้อยวะนะ เหี้ย อุบอุจจาตาที่สุดเลย โอเค มัน มันติด โอเค X แล้วท่าอะไรของเองวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว โอเค Y กับ B แล้วก็มี A ด้วย โอเค เราจะปล่อย Y โอเค X X เกาะแล้ว แล้วก็ปล่อย B กับ A ปล่อย B ปล่อย A A ไปเลยอื้อชึบปล่อย X ต่อ อึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละเพื่อน ไปต่อเลย โจโนมอนดันนะฮะ มอนโดนสักอย่าง โอเค แต่กูว่าน่าจะใกล้โดนแล้วล่ะตอนเนี้ย โอเค X กับ Y Y และท่าอะไรของเองวะนะ อึ๊บ โอเค จับตูดแพ้เรียบร้อยนะ เรียบร้อย ยังไงต่อ ยังไงต่อ ขึ้นไปสิ ขึ้นไป โอเค ได้แล้ว X กับ Y X X X เกาะไว้ โอเค B ปล่อย Y ปล่อยด้วย Y จับหัวเพื่อนไว้ <laughs> อย่างนั้นแหละ เออ A ปล่อยหัว เอ้ย ปล่อยตูดเพื่อน ส่วน X ก็ปล่อยแขนเพื่อน อื้อจุ๊บขึ้นไป เชี่ย จะไปจับตูดแพะทำไม โอเค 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 ประมาณนั้นก็ได้แหละนะ มันก็ไม่น่าเกลียดอะไรเท่าไหร่หรอก โอเค A ยก ชี้ ชี้ แล้วด่าพ่อ พ่อมึง เออ Y ปล่อย B เกาะไว้ ปล่อย X ปล่อย Y เกาะ โอเค ได้ละ B ปล่อย Y ปล่อย เหวี่ยงตัวขึ้นไป โอ้โห ถ้าใครทำอย่างนี้ได้นี่ คุณต้องมีกล้ามที่แข็งแรงบึกบึนสุดๆไปเลย โอเค แค่นั้นก็ถือว่าดี เจสัน เทเนอร์ เทเนอร์คิว ช่างมันเถอะ โอเค เรื่องตัวละครนี่ ผมว่าผมขอบายดีกว่า ชื่อคือมันอ่านยากมากๆเลย ชื่อแต่ละชื่อเนี่ยนะ แล้วก็ X กับ Y แล้วก็ติด B อีกรอบนึงอาจับตูดแพะไว้ ปล่อย นี่จับ เชี่ย Y มึง เอ้ยชุบ ปล่อย B ปล่อย X โอ้โห ตอนนี้มึงเป็นระวิงแล้วท่านผู้ชม รึบปุ๊บปุ๊บใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงความจริงแล้ว อีกนิดเดียว ปล่อย Y ปล่อย Y ปล่อย Y โอเค โอ้โห สูงสุดๆเลยจังหวะนี้ มาแล้วเซเวีย เซเวียคาลแมน เซเวียคาลแมนจะเอายังไงครับ ยังไงครับ ยังไงครับ เดินก้าวไปแล้วครับ ก้าวไปแล้ว ตอนนี้ จะจะเกาะดีไหมวะ โอเค เกาะได้แล้ว A กับ B ปล่อย ไอ้เหี้ยปล่อย โอเค ได้ละ สัตว์ <laughs> สัตว์ อื้อตอนนี้จะเป็นศึกชนช้างแล้วท่านผู้ชม โอเคไปต่อไปต่อไปต่อปึ๊บโอ้โหท่ามึงยากเหลือเกินอะไรของเองวะเนี่ย A X แล้วก็ Y ปึ๊บอึ๊บ เอา X ปล่อย ปึ๊บขึ้นไปนั่นแหละโอเค มาแล้วคุณยงยงซอนนาร่า <laughs> ชื่อมึงชื่อมึงโคตรไทยเลยคุณยง ไทยหรือจีนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือเราต้องปีนไปให้ถึงยอดให้ได้ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนนะโอเค ปึ๊บ A ไปต่อเออเชี่ยโอ้โหต้องนั่งมองจอย <laughs> เอออย่าจ้าจ้าจ้าอย่าพึ่งโอเค X ไปต่อเลยนะ B ปล่อยมือ A ปล่อยด้วย ไม่ใช่ A อันนั้นโอเค A ข้างล่างตรงนี้ไปต่อโอ้โหมึงจะกระตุกทำไมเนี่ยโอเค B ปล่อยมือ ไอสัตว์มึงอย่าจับกันหมดสิชิบหายแล้วท่านผู้ชมชิบหายแล้ว มือเกาะไว้เกาะไว้ B ปล่อยโอเค Y ปล่อย B ปล่อยไอ้เหี้ยมึงจะเดินขึ้นไปทำไม A A เหวี่ยงขึ้นไปฮึบ X X ขึ้นไปโอเคโว้ เชลตันเชลตันคอนท่าเอ้ยคอนโต้โอเคไปไปต่อเลย โอเค โอ้ยแต่มันต้องเอามือยันตลอดวะ โอ้โหสามปุ่มไอ้เชี่ยกูกดยังไงเนี่ย เออ Y แล้วก็ B แล้วก็ X แล้วก็ A ชวบโอ้โหท่ามันโคตรเหี้ยเลยชนช้างเวนเอ้ย เออ X โอ้โหมึงไปจับตรงไหนวะน่ะ เออ B กับ A เสียงเริ่มกระเสาแล้วกูเออ A กับ X ใช่ป่าวะ A กับ X โอเคอีกยี่สิบห้าวิโอเค B ปล่อยไปต่อไปต่อไปต่อไปโอ้โห X ปล่อยเลยจ้าประมาณนี้ได้ ท่าเท่มาก มึงใส่อะไรมาตรงหัววะนะ <laughs> มึงใส่อะไรมาไอ้สครี สครีสเตวิสันโอเคไปต่อ B X Y ท่าแม่งแปลกๆน่ากลัว เออผมว่าถ้าเล่นกับเพื่อนมันน่าจะปั่น <laughs> ปั่นกว่านี้นะเอาจริงๆ โอเคผมก็รอวันนั้นเหมือนกันนะวันที่จะได้เล่นกับเพื่อนเนี่ย ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว B ปล่อยเพื่อน เฮียเนี่ย X A ปล่อย X ปล่อย B ปล่อย ขึ้นไปนั่นแหละ สิบเอ็ดคนแล้ว อันนี้คนที่สิบเอ็ดปะเนี่ยน่าจะใช่นะ Y B A X โอ้แม่งติดหมดเลยเวน โอเค X Y ขึ้นไป เอ่อต้องปล่อย A กับ X อ่าฮะโอ้โหจับได้เฮี้ยมาก ได้วะ Y B A ปล่อยเฮ้อ Y X ทำไมเสียงดนตรีแม่งแปลกๆแล้ววะ
เออ อืม A ขึ้นไป ขึ้นไป X Y เอ้ากูเข้ามาทำไมวะ เออจุ๊บเออโอเค กดทุกปุ่มยกเว้นปุ่ม A เดี๋ยวเดี๋ยว Y ละ A อึ๊บเออเชี่ยกดทุกอย่างยกเว้นปุ่ม A ชิปชิปชิป Y ขึ้นไป
อึ๊บนั่นแหละสวย คนที่สิบสาม มึงห้อยอะไรวะน่ะ <laughs> มึงห้อยอะไรวะน่ะเขียนว่าอะไรวะ Fragile Fragile นี่มันชื่อสำนักการขนส่งอะไรหรือเปล่าวะ เออใช่ป่ะ โอ้โหท่ามึงส้นตีนมากๆท่ามึงส้นตีนมากๆ X ปล่อย Y ไป Y เกาะ สวย A ไปต่อเอ้ามี X มาขวางกั้น X B เหวี่ยงขึ้นไปโอ้โหท่ามึงใส่สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน A ไปต่อปึ๊บ โอเคได้ กดทุกอย่างยกเว้นปุ่ม A ปั๊บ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 ไอ้เหี้ยเอ้ยมันโอ้ fuck มึงจับอะไรของมึงวะน่ะ ปล่อย A ขึ้นไปปึ๊บโอ้โห ปั๊บ A Y ปึ๊บ X ปล่อย X ไป โอ้โห ไปต่อนิดเดียวนิดเดียวเชี่ยไม่ทันโอ้โห fuck สี่สิบสี่ feet สี่สิบสี่ฟุตประมาณเท่าไหร่วะ เออสี่สิบสี่ฟุตประมาณกี่เมตรท่านผู้ชมสี่สิบสี่ฟุตเท่ากับเออ สิบสามจุดสี่หนึ่งหนึ่งสอง เมตรนะครับผมโอเค <laughs> ทำไมต้องหาคำตอบว่ามันสูงเท่าไหร่วะเนี่ยบ้าบอที่สุดเลย โอเคเราจะเล่นอีกรอบกันไหมใช่เราจะเล่นอีกรอบ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายด้วยนะ <laughs> โอเคอันนี้สี่สิบสี่ฟีตใช่ไหมเราจะทำลายสถิติเก่ากัน มา โอเคกูเริ่มเซียนแล้วเวนเนี่ย มาคนแรกนะครับทรินิแดดซันดาว ชื่อมึงอ่านยากเหลือเกิน เออ A ชี้ทำไมเรารู้เลยว่าต้องไปเออ B Y เกาะไปเหวี่ยง A ขึ้นไปเฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บนานไง มาแล้วเอริกคนที่สองนะฮะเอริกออสเซนฟอนต์ปะ Y B เชี่ย A ปึ๊บปึ๊บ กดทุกอย่างยกเว้นปุ่ม A โอเค กด B Y A ปล่อย A เกาะสวยแม่งท่าทุเรศเออ B อ้าวเฮ้ยโอ้ว้าวว้าวว้าว ท่า ฮึบอึบ เอ้ยเอ้ยขอจับหน่อย เออ เวยเนี่ย โอเคปล่อย X แล้วกัน โอเคแค่นี้ก็ได้ละ easy บอกเลย easy มาคนที่สามนะครับคุณเนลจอกกลาสเนลจอห์นกลาสสักอย่างเหอะช่างมันเหอะ ไม่ได้มีชื่ออยู่ในสารระบบสักหน่อยโอเค แล้วกูทำอะไรของกูเนี่ย X ไป ไอ้เชี่ยมึงติดพื้นหมดเลยเหรอเอาจริงดิ B ไป Y โอเคปล่อย X ปล่อย A ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปหน่อย เย้ X B B มันไม่ติดว่ะ Y เอา Y ไปแล้วกัน Y ไอ้เหี้ย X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  ไปไปไปโอเคโอ้โหเกือบไม่ทันเว้ยเนี่ย เปรสตันคือเราไม่ได้เน้นสูงนะเนี่ย เราเน้นกว้างมาเนี่ย เชี่ยกูเป็นไรวะเนี่ย มึงจะปิดหน้าทำไม เว้ยเนี่ยไม่มีอะไรต้องอายอยู่แล้ว โอเคจับตูดแพะ โอเคจับหางแพะ โอเค X ปล่อย B ปล่อยด้วยดิ โอเคจับหางแพะท่ามึงเหี้ยมาก <laughs> ท่ามึงแย่มากเลย A ปล่อย A ปล่อย A ปล่อยโอเคจับหัว ก็ดีกว่าจับหำมา Y B ไปต่อฮึบอึ๊บโอเคได้อยู่นะคนที่ห้าโอ้โหชื่อหรือคำขวัญประเทศไว้เวน Y B X B Y A B X โอเค B ปล่อย A ปล่อยด้วยเพื่อน ได้แล้ว X ปล่อย เฮ้ยเฮ้ยเริ่มมาละเริ่มมาแล้ว Y X เดี๋ยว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 โอ้โหเฮ้ยเชี่ย เออฮึบ เอ้ยยังไม่ได้เหรอเวนได้ปล่อย A A ปล่อย ขึ้นไปนั่นแหละ โอเคต้องไปละปุ๊บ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 เออ Y Y ปล่อย B A B A จับหางแพะโอเคสวย X กับ Y X ขึ้นไป Y มาแล้ว A ยังไงต่อ A จับไว้ X กับ Y ปล่อยเดี๋ยวนี้แวบปึ๊บสวย เฉียบมาก มาแล้วคนที่เจ็ดเจอราร์ด เชี่ยชื่อเชี่ยอะไรวะนะเจลเจลโดเอใจช่างมันเถอะนะโอเคเราจะไปต่อเลยกันเราจะไปต่อดีกว่า X Y B A ปล่อย A จับ X ปล่อย X ปล่อยเออ B A ปล่อย ไปต่อ X ปล่อย เออเฮียมึงกูบอกให้ปล่อย <laughs> A ปล่อย จับไว้สวย B Y ปล่อย X ปล่อยไอ้ไม่ใช่ A ดิ Y เฮ้ยเฮ้ยไกลละไกลละ X Y ปล่อย A ปล่อย สวยนั่นแหละคนที่แปด มาเซเวียเซเวียอเลเซอร์มาเลย ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเคผมพอจะรู้ trick แล้วท่านผู้ชม trick มันง่ายๆมากเลยแล้วก็เสียงดนตรีที่บิ้วอย่างนี้มันช่างสะบั้นอารมณ์เหลือเกินนะบอกเลย ไอ้เหี้ยติด Y โอเค ฮึบเกาะแขนไว้ ฮึบ Y X Y โปเกมอน <laughs> โปเกมอน X Y ไปต่อ เชี่ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว X ปล่อย X ปล่อยสูงอีกขอสูงอีกนั่นแหละนั่นแหละมาแล้วมาแล้ว โอ้โหเสียงแบบ ดนตรีเกียรติยศเพื่อสรรเสริญคนเหล่านี้ ที่มาเป็นเออภูเขามนุษย์ นะโอเคและอะไรชนช้างกันวะนะ <laughs> ช้างชนช้างเหรอ ชอบเล่นยุทธหัตถีกันเหรอครับเนี่ยฮะ X Y ต่อไป B Y ไอ้เหี้ยเอากูเจาะเกาะไว้เพื่อน B เกาะไว้ A ปล่อยอย่างนี้ ไอสัตว์เอ้ย ไอสัตว์เอ้ย A ไปต่อ B ปล่อยเดี๋ยวนี้ เออชึบยืด ยืด สวย คนที่สิบ ปาร์เกอร์ ปาร์เกอร์มามอส ยังไง โอเค เขากล้าวก้าวไปด้วยความมั่นใจ X กับ Y ไปต่อ ติด X ติด B ติด Y เดี๋ยวทำไมมันรู้สึกถอยหลังวะ โอเค มาแล้ว ติด Y อยู่ตอนนี้ ติด B ด้วยตอนนี้ ไปต่อ จับไว้แล้ว X ปล่อยเดี๋ยวนี้ R ชึบ โอเค Y เกาะไว้ ก็ถือว่าโชคดีนะ เออ B ปล่อย ชึบ โอ้โหเฮี้ยกว่าเดิมอีก <laughs> Y X B pattern ส้นตีนมากครับ โอเค A B Y ไม่ ไม่ ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก จะต้อง มันต้องทำได้สิ ปาร์เกอร์ ปาร์เกอร์ โอเค โอ้โห แค่นั้นก็เอาเนาะ Y B Y B X ไป ปล่อย B ปล่อย A โอเค ได้แล้ว Y B ไปต่อ Y ปล่อย โอเค B B A ปล่อย เอ้ย ไปสิ พวกนายต้องทำได้ เชี่ยเอ้ย อะไร ปล่อย B ปล่อย A บัดซบ <laughs> ปล่อย Y ปล่อย มึงเอาอะไรไปจับหน่อยเฮ้ย โอเค สวย B X ปล่อย ฮึบ อึบ A ไป ฮึบ ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว Y B ปล่อย X ปล่อย อึบ สวย คนที่สิบสองแล้ว อิซาเมล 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 ช่างมันเถอะ ไปเถอะ ไอ้ลุงหนวดไปเร็ว ลุงหนวดไปเร็ว ลุงหนวด ลุงหนวด ไอ้ลุงหนวดไปเร็ว ลุงหนวดเพื่อน โอเค จับได้แล้ว X B Y ขึ้นไป A B มึงจะจับทำไม <laughs> Y ไปต่อสิ B สวย Y ต่อเลยเพื่อน โอ้โห ยาวๆ เหมือนเดินขึ้นภูเขาอะ แต่ว่าใช้ X น่าจะดี นั่นแหละ โอ้โห จับได้ถูกส่วนมากท่านผู้ชม เฮ้ย เห็นแล้วเสียวแทน X ไป Y ขอเหอะ Y ขอเหอะ นั่นแหละ โอ้โห สองแถวบอกเลยนะ Wood Draw ผมก็ไม่แน่ใจหรอกนะว่ามันสูงเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำลายสถิติได้หรือเปล่านะ นี่คือส่วนที่ผมไม่แน่ใจมากที่สุด โอเค A โอเค X เอ้ย เหวี่ยงขึ้นไป แล้วก็ A เหวี่ยงไป เอ้ยจึ๊บ X เหวี่ยงไป บัดซบที่สุด เอ้ยชา สวย ไอ้สาม สามง่ามปล่อย จึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไอ้ไม่ใช่ปล่อยอันนี้สิ เออจึ๊บ X ปล่อย เหวี่ยงขึ้นไป ฮึบ A ปล่อย โอ้โห กล้ามมึงแข็งแรง X ปล่อย ฮึบ ได้ละ เออ เหนื่อย Y B X Y เฮ้ย อืม A X A A แล้วอะไรต่อ A และ X X ไปต่อ อือหือจับได้แย่สุดๆไปเลยนะ โอ้โห จับแล้ว <laughs> กำเต็มไม้เต็มมือ บอกเลย แหนมตุ้มจิ๋ว X อีกนิดเดียว โอเค คนที่สิบห้าแล้ว ไอแซค ไอแซค ไอคอกแคก ไปต่อเฮ้อะนะ เออ B A ปล่อย ต้องเอา A จับ มึง โอเค นั่นแหละ โอ้โห ลุ้นตั้งนานเว้ยนึกว่าจะไม่จับซะแล้ว A ไป ชึบ โอ้โห ตีนตุ๊กแก Y ไป ชึบ เออ B B A ปล่อยสิ A โอ้ กดผิดปุ่ม โทษที ชึบ X ไป ฮึบ B Y แล้วก็ A อึดเอ้ย โอ้โห ท่าส้นตีนมาก ฮึบ อีกนิดเดียว A พุ่งทะยานไปเลย เฟรมไคเซอร์ เท่าไหร่วะเนี่ย โอเค คนที่สิบหกแล้ว กาแลน กาแลน น่าจะทำให้ฝันฉันเป็นจริงหรือไม่ กาแลน โอ้โห เริ่มกระตุกกระตุกแล้ว สมาชิกเริ่มเยอะ คอมเริ่มกระตุก บัดซบที่สุด <laughs> โอเค Y X A A B ปล่อยเถอะ ให้พี่เดินสะดวกเถอะน้อง B ปล่อย เออ สวย Y ปล่อย X ปล่อยด้วย เหวี่ยงขึ้นไป เออ โอ้โห มึงแหมะเป็น อืม ไอ้แท่งสวรรค์ ปืนใหญ่นีโอ อัมสตอม ไซโคลนเจ็ต อัมสตอง ไปเถอะเพื่อนนะ โอเค แปะไว้ ขึ้นไปอีก ได้อีก ได้อีก บอกเลยได้อีก สูงได้อีก นายทำได้เพื่อน นายทำได้ ฉันเชื่อมั่นในตัวพวกเรา สี่สิบหก ฟุต สี่สิบหก ฟุตแล้ว โอ้โห ทำลายสถิติแล้ว สุดยอด คนที่สิบเจ็ดมาแล้ว ว่าไงลุง ว่าไงลุง ลุงทำได้หรือไม่ ลุงทำได้หรือไม่ โอเค ไปต่อเลยเพื่อน โอ้ รู้สึกเหนื่อยว่ะ <laughs> รู้สึกเหนื่อยว่ะ โอเค เอ เอเฮียเฮียเดี๋ยวก่อน อย่าเอาไอ้นั่นไปให้แพะดมสิวะ เออ ก็ต้องเหวี่ยง A ไป Y X A A ไปต่อดีกว่านะ Y X B เฮ้ยชึบ เออ <coughs> โอ้ย สำลักเลย เหนื่อยเลย เหนื่อยแทนเว้ย โอ้ย Y ปล่อย เว้ย เพลงแห่งศักดิ์ศรี Song of Glory เราต้องไปให้ถึงฝั่งฝันให้ได้ ลุง ลุงคือความหวังเดียวของฉันนะ ไปเลยลุง อื้อ ไปที่สูงกว่านี้ คนที่สิบแปดแล้ว ควินซี่อย่างนั้นเหรอ ควินซี่ จะจำชื่อนายไว้ นายคือวีรบุรุษคนต่อไป ที่จะ ทำลายสถิติครั้งที่แล้ว เออ A ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยเพื่อน เออ X ปล่อยเถอะ โอ้โห เวน A ปล่อย ชแวบ B X อึ๊บ ขึ้นไป นั่นแหละ โอ้โห จับได้จุกมากเพื่อน เห็นแล้วเสียวไส้เลย ท้องน้อยมันปั่นป่วน <laughs> โอเค ไปต่อ A เฮ้ย สวย จับได้สวย จับได้สวย ปล่อย X ปล่อย Y เหวี่ยง B เหวี่ยง A เหวี่ยงอะไรก็ได้ตอนเนี้ย โอเค เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ฟอสเตอร์ คนที่สิบเก้านะ นายคือวีรบุรุษคนต่อไป โอเค Y ยังไง อือหือ ท่ามึง อะไรของมึงวะเนี่ย สวย ไงต่อ ปล่อย A ปล่อย X ปล่อย B เออไอ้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 อ่าเฮียแล้ว บัดซบแล้ว เออ ปึ๊บ สวย อือหือ จับได้ถูกจุดจริงๆ นะ อ่ะ X ปล่อย อ่ะ B ปล่อย เอ่อ A ปล่อยไหม A ปล่อยก็ได้ ชึบ โอเค จับหัวไว้ แล้วก็ไปจับ ขา โอเค จับขา เฮียโอเค จับขาไว้ จับน่องไว้ จับไป A เหวี่ยงไป สิบห้าวิจ้า X เหวี่ยงไป สูงกว่านี้ โอเค คนที่ยี่สิบพอดี เนสทอร์ นายคือคนที่ยี่สิบ นายจงจำไว้ให้ดี ว่าครั้งนี้มันคือเกียรติยศของนาย ที่จะได้ขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของความเป็นชายเหนือชาย เชี่ย ไปต่อสิวะ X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  ไม่ไปเลย เออนั่นแหละ นายจะต้อง เป็นผู้ที่อยู่สูงที่สุดบนห่วงโซ่อาหารครั้งนี้ ฮึบ ไปเลย เนสโตร ฉันจะ เออ เออ โอเค X Y X โอเค ไปต่อ เนสตอร์ นายทำได้ นายจะต้องเป็นวีรบุรุษ คนสุดท้าย นั่นแหละ จับขาที่สามมันไว้ อืม X R A สิบเจ็ดวิเฮียทันปะวะ ทันปะวะ ทันปะวะ ชิปหายแล้ว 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 ปึ๊บ ทันสิวะ ถ้าเราแน่พออะเอ้ย นั่นแหละ โอ้โห คนที่ยี่สิบเอ็ด แกสตัน นายคือคนที่จะเริ่มบุกเบิกประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ เป็นคนที่ยี่สิบเอ็ด เป็นเท่าไหร่แล้ววะเชี่ย ช่างมันเถอะ <laughs> สูงเท่าไหร่แล้ววะ ช่างมันเถอะ โอเค ไปต่อแล้วกันเนาะ โอเค A เอา เสียงเพลงหายไปไหน เสียงเพลงหายไปไหน ต้องการเสียงเพลง มาแล้วเว้ย Song of Glory My God อืม ท่านผู้ชมลองฟังเสียงเพลงนั่นสิ เพลงที่ทำให้เรารู้สึก มีกำลังใจในการจับขาที่สามโอเค สุดยอด เป็นไอเป็นไอเดียที่ work มาก ไปต่อ สวย J เอ้ย J มีต้องมีเหรอวะ J X ปล่อย โอเค ไปต่อ A ปล่อย X ปล่อย ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเฉียดนิดเดียวท่านผู้ชมเฉียดนิดเดียวจริงๆ เออ Y แล้วก็ B สูง สูงขึ้นกว่านี้ วันที่ยี่สิบสอง Matt Ennels ท่านผู้ชมจงจำชื่อเขาไว้ เขาคือคนที่ ยี่สิบสอง เป็นตัวเลขที่สวยมากๆ รองจาก สิบเอ็ด โอเค เราจะไปต่อกันเลย เพราะเวลาเดินไม่รอท่านะ โอเค ไปต่อเลยจ้า X Y B X I ติด X ไป A ไป สวย B Y X ไป A โอ้ยเชี่ยเหนื่อย <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้ว เฮ้ย ผมว่าผมสุดยอดว่ะ ผมเป็นชายเหนือชายได้ท่านผู้ชม ผมเป็นชายเหนือชายได้นะ บอกเลย การที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของความเป็นชายน่ะ มันอยู่ที่ตรงนี้แหละ เวนได้เฮ้ย A นั่นแหละ Y ปล่อย X ปล่อย ชิปหายไม่น่าทันแน่ท่านผู้ชม ไม่ทันแน่ๆท่านผู้ชม อีกเจ็ดวิ ห้าวิ กูปล่อยเลยก็ได้ บ๊ายบายยู โอเค โอเค ห้าสิบแปด ฟุตท่านผู้ชม ทำลายสถิติมาได้หลายฟุตเลยทีเดียว ห้าสิบแปด ฟุตเท่าไหร่วะ เท่ากับ สิบเจ็ดจุดหกเจ็ดแปดสี่ เมตรท่านผู้ชม มากกว่าไททันเอเลนเป็นหลายเท่าตัวเลยครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับโปรเจกต์ Cry of Fear ผมขอพับเก็บไปก่อนนะครับ เพราะคอมผมมันกากนะฮะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงจะมีโปรเจกต์ใหม่ตามมาอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม